สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนนี่เบิงจ้ะ หิมะก็ลงนะคะ นี่ โอ้ยพี่น้อง นิงก็จะพามาเกตหิมะอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิงหิมะบริเวณบ้านนิงนะคะ ทุกคน โอ้ยขอบอกว่าเยอะมากนะคะ นี่จ้ะเบิงจ้ะต้นไม้ต้นนี้จ้ะพี่น้อง ไปจ้านิงพาไปเกตหิมะจ้ะเบิงจ้ะพี่น้องเบิง นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกพรุนนะคะ นี่ ที่นิ้งติดไฟละจ้ะพี่น้องนี่ หิมะเกาะเต็มเลยจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็คือขาวไปทั้งเมืองเลยนะคะ นี่ พุ่นจ้ะ ต้นไม้ขาวเบิดสุต้นจ้ะพี่น้อง พุ่น พุ่นจ้ะ แต่ว่ามันมองไม่เห็นนะคะ นี่ นี่จ้ะ ต้นไม้นิ้งก็จะหักแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ สวนนิ้งกะโอ้ย มุดเข้ามาเอาจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะนี่ ต้นลูกพรุน ลูกพรุนลูกพลัมนะคะ นี่จ้ะ กะ อันนั้นเราจ้ะพี่น้องท่วมแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งต้นอันนี้ เพิ่นร่วงลงพี่น้องเห็นบ่นี่จ้ะ ร่วงลงร่วงลงนะคะ นี่เพิ่นหนักหลายเพิ่นก็ร่วงลงแล้วจ้ะนี่ ไปจ้าพูน เพื่อนรู้เพื่อนที่รู้ใจรออยู่นะคะ ไปไป เบิ่งจ้ะพี่น้องก็คือ ขาวไปเบิดเด้อพี่น้องเด้อนู่นจ้ะ เบิ่งเรือนิงพี่น้องโอ้ยหิมะ ปกคลุมนะคะ ขาวไปเบิดจ้ะพี่น้องพูน ต้นไม้ ไปจ้า นี่จ้ะพี่น้องกะ เดี๋ยวนิงพายางเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พาเดินไปลุยก่อนนะคะ ไปเบิ่งข้างหน้าก่อนจ้ะพี่น้องว่ามันขนาดไหนนะคะ นี่จ้ะ โอ้ยลุยเขาลุยออกจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะถ้าแม่นว่า อันนี้ดีอยู่ว่าบ้านนิ้งไกลรถบัสจ้ะพี่น้อง บางเทื่อนิ้งอยากเข้าเมืองเขาหยังนิ้งก็บ่เอารถไปจ้ะนิ้งเอารถไว้บ้านในโรงจอดรถ นิ้งก็ไปรถบัสจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ เบิ่งจ้า เขามาเกตให้แล้วนะคะ ถนน ก็มาตันไว้อยู่หน้าบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ เฮาก็ต้องเกตออกด้วยจ้ะเด้อปุ่นจ้ะ โอ้ยหิมะปีนี้เยอะมาก นี่จ้ะพี่น้องไปจ้ะ เบิ่งนิงผ้ายางลุยเข้ามา ไปจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเก็บหิมะ เครื่องก่อนจ้ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง Ning ปิดประตู นี่ ประตูโรงจอดรถแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้า เดี๋ยวพาชมผลงานนะคะ มาจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานกันจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้อง Ning เกดหิมะแค่บ่จักครั้งเด้อพี่น้องปีนี้ หิมะสูงแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า น้ำท่วมพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็น้ำท่วมเด้นี่ นี่จ้าพี่น้อง Ning กะเกดแล้วเรียบร้อย ใส่รถเกด สบายสบายชิวๆนะคะ นี่จ้ะ หิมะสูงจ้ะพี่น้อง หิมะสูงคักปีนี้ นี่แค่เริ่มต้นนะคะ นี่ เบิ่งจ้ะ แค่เริ่มต้นนะคะ โอ้ย หิมะสิละลายยามใดเนาะ ถ้าหิมะหลาย หิมะหลายละลายช้าก็บ่ได้เก็บเห็ดอีกละบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็คือในซอยนะคะ นี่ หิมะหลายคักพี่น้อง โอ้ย ปีนี้ พุ้นจ้ะ ทาง ต้นไม้กะขาวไปเบิดเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง แค่เริ่มต้นนะคะ เนี่ย นิ้งรู้สึกว่านิ้งได้เกดหิมะแค่สามครั้งเองพี่น้อง แต่ว่าหิมะตกหนัก ตกคักหลาย เบิ่งจ้ะต้นแอปเปิลนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ นี่จ้า โอ้ย เกดหิมะสามเทื่อ หิมะกองจุนพูนพี่น้อง เป็นตะเมื่อยแท้บัดนี้ เบิ่ง นี่ ต้นนี้เขาร่วงแล้วนะคะ นิ้งปัดออกนำจ้ะพี่น้อง ลิโตน นี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้างในสวนบ้านหนิงนะคะ นี่ นี่จ้า ที่หนิงพาติดไฟ ที่หนิงพาติดไฟตอนนั้นนะคะ นี่จ้ะ นี่ สวยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่จ้ะ ติดไฟประดับจ้ะพี่น้อง ยามเพิ่นเจอหิมะนี่จ้ะ เพิ่นก็จะส่องแสงสว่างนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หิมะกะท่วมแล้วจ้ะ นี่ เบิ่ง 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 นี่ ขอบอกว่าสวนดอกไม้หนิงหม่องนี้ ท่วมหัวหนิงเด้อพี่น้องเด้อ สูงแล้วจ้ะ นี่ นี่จ้ะ โอ้ เบิ่ง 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 ต้นไม้ขาวไปเบิดจ้ะพี่น้อง เพื่อนบ้านเพิ่นเผาเตาผิงพี่น้อง ควันขึ้นหลังคาจ้ะ โอ้ย พุ้นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ เบิ่งสามีหนิงเพิ่นเอาไม้ค้ำไว้พี่น้อง ค้ำหลังคาไว้จ้ะ นี่จ้ะ เพิ่มความแข็งแรงให้เขานะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้องหม่องนี้ นี่จ้ะ โอ้ย สามีมาเดี๋ยวให้ลาวเกดหิมะเข้าไปนี่จ้ะ นี่ให้ลาวเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เบิ่งอันบ่อน้ำอุ่นหนิง มองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้าทุกคนนะคะ ปีนี้หิมะหลายคัก โอ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง ต้นไม้งามคักจ้ะ นี่ นี่ เกดหิมะแล้วจ้า หนิงก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video. นี่จ้า